สบายดีทุกผู้ทุกคนเด้อตอนสบาพาเข้าป่าอีกแล้วเด้อพี่น้องหาหน่อไม้บง อุ้ยออกมาแล้ว
ไปทางไหน
ตอนนี้วึงน้อยกำลังหาหน่อไม้เนาะทุกคนเนาะ กำลังอยู่ในสายห้วยสายห้องเด้อตอนนี้เนาะ หลังจากหาหน่อไม้มาแล้วกะพากันสิมาแกงอยู่สวนเนาะตอนนี้แม่นให้วึงน้อยเป็นคนที่ว่า อันดังไฟเนาะ สิให้เป็นดังไฟแล้วก็สิพากันแกงหน่อไม้อยู่สวนนี้
เป็นอยู่บ่ดังไฟนะ
เป็นการแบบ กินลมชมวิวเนาะทุกคนเนาะสวนที่ว่าเรายังบ่ได้เห็นอีหยังตอนนี้เป็นป่าหกอยู่เนาะ
เออนี่ทุกคน วันนี้มึงน้อยสิพาทุกคนมาแคมปิ้ง อยู่สวนแกงหน่อไม้เนาะ ตอนนี้กำลังดังไฟอยู่ บอกว่ามันสิติดหรือบ่ลมแรงมาก เออ แบบเฮ้ยงัว ติดอยู่ดอกวันนี้
ใช้ไม้อ้อยเจ้า เออ พักกันมื้อเช้านี่ ยังบ่ทันเกี่ยวโอ้ยังบ่สุกบ่ใส่ของงานได้ซะเนาะนี่เนาะ อันน่ะต้นทางหลังน่ะขี้มิ้นเด้น่ะ ต้นขี้มิ้น พากันแกงหน่อไม้อยู่สวนมื้อนี้ กินแกงหน่อไม้เดี๋ยวสิไปขออันยอดบวบ สวนเป่าว่างเด้อนี่เดี๋ยวสวนบ่มีหยัง กกหมกพริกก็ตายจนสิเบิดละ พุ่นน่ะ
มันสิติดให้ข้าพเจ้าอยู่บ่
เออ ลืมลืมส้นของเงาไม้พี่เนาะมันลมหั่นนะ มันลมหั่นนะลอย หมอเฮามันสิบ่ฟดจักเทื่อ เด้เงาไม้นี่
ลุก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 
ไป
ไป นั่งกินแกงหน่อไม้นำกันเด้อ วันนี้สิแกงหน่อไม้อยู่ อยู่สวน มาปิกนิกนะ
อืม อืม
เพื่อนกับแกงแกง แกงก็ไม่นี้
อืมกูบ่ใช่น้ำนัว
โอ
สด้จนเบิดละเจียวนี่ อืม อืม
เอามาไม่ดู ต่อไป
อืม
โอ้ no.
ตักเอง เออ ไล่สด ได้ใส่ชื่อนะเดี๋ยวเดี๋ยว
อามาดูถ้วยนะ
โอ้ยน้อย
ไป อามาดู
เขาว่าอ้าวคุณได้ย่างลงมาบัดสิเสียหยามึงอย่าตื่น ดีดแท้ดีดว่ะ
พุ่นนะเพิ่นหิวน้ำเนาะอันนี้ งัวเพิ่นหิวน้ำมากินน้ำในกระซามของสบาเรียบร้อยเบิดเลย
เป็นได้ไหมดอกโคมใช้กันเลยได้เนาะ
เพื่อไม่ที่ดอกมันมันก็พอดีแล้วแหละ ดีกว่าแสนนี่ เดี๋ยวมาเรียน ตัดเพียงว่าเขาว่าเขาเนี่ย
คือมาเห็ดขมุกขมุมแต่เฮ้ย
หายามแรกเลยฮดได้แหละ
อืม กันหน่อย
เดี๋ยว ฮดเป็นแห่
แต่ที่ดินก็ฮดแล้วนี่บ่ฮดมื้อนึงก็ยุบแล้วบัดนี้
มาเดี๋ยวฮดยามแรก ฮดกระบอกแล้วคือฮดขมือขมือนะ แบบ เห็นกระปูนั่นเด้ เห็นกระปูไปแขวนไปกลางเว้นกูปแดดคนห่อนตัวเองเหงาใจยังขาดไปเมื่อย ไปกลางคืนเผื่อบ่เห็นพี่สาว คันจะเห็นก็เห็นนมรับอันนั้นนม ทางข่าวเขาลงมัน เจ้าข่าวเนาะเราเขาคือสองลูกมันตายเขาสอง ทางลงไปนะ ไม่ได้เป็นมาในบางจุดภาษาอย่าง
อุ้ย
ได้แบบนั้นบอกว่าภาษาเราคำคำคำสิมาหอดแล้วอีกทีพอลูกเลยเอ๊ะทำตัวมาได้กันลูกก็ตายกันไปมาเป็นหนังมันโง่ได้ เข้าสู่มันตายเฮ็ดได้ไร
หาหน่อไม้ก็น้อยอยู่คันส่งเพิ่น
เบิ่ง อีเบิ่งน่ะมันชวนมา เขียวมาอยู่
มันบ่นะหน่อไม้อยู่เรือนน่ะบ่เข้าไปหาเบิ่งหน่อยเด้งน้องปน
มีแต่ซอยกัน
น้อยก็สะอาดกันน้อยสองน้อย
อ่าถ้ากินน้ำกันก่อนนะ
มันก็
เบิ่ง ว้าวนะแม่เบิ่งเอาเอา
ฮ้อนอยู่
ว่าถ้ากินน้ำกันก่อน
แม่น่ะก็เรียกหน้าเดี๋ยว
ตื่น
กิโลคือตื่นใช่ปะ มันมันออกไปหาไข่หาไก่มันสิเบิด
เพิ่งจิกตองปลาแดกเสร็จเด้อแล้วก็เอาปลาแดกขึ้นมาเลย
เฮ้ย ช่วยด้วย
ระวังนะเราอย่าไปเหยียบดูเล่แม่นะมันสิถืออันนะสร้างพักนะ เอาขึ้นตั้งขึ้นขึ้นน้ำออกเจ้าจะไปเฮ็ดอันอันจกปีนค่ะเย็บขึ้นไหม เย็บจกปีนนะ ซับไว้เอาเขาแจ้พอเด้อ นี่
ต่อไปก็จะเอาหมกบวบลงเด้อ
แกงมาบวบมันแกงมาใหม่
เออแกงหมกบวบแกงหมกบวบ
เป็นหมกบวบบ่
ให้โอ้
ไฟจะบ่แรงบ่แหง
หลาย
นี่มันลิ้นลาย
โอ้ยใส่ลาย
เมื่อยเลยเป็นนอนดูได้ผู้เมื่อยเป็นโกน
กูสิห้องมิสตัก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 ใส่
ตรงนี้ก็โอ้
มันกูสิตัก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 
เอาดิ
กูร้อนอะไรจัง กูแบบผีเลยจ้ะ
เอ้าอันนี้ก็ใช่
บางมาตินตื่นมาเช้าเนี่ยอะไรมาจะนอนแล้วขวางมันแหง
โอ้
กูกินไปต่อ
สั่นมาโลก
มันดีความจำประกอบ กินไปต่ออีกมัน
ล้างแล้วมาล้างนี่เด้อน้ำค่ะ
ขอให้อากินน้ำดู
ต่อไปก็ใส่กะปิเด้อ
เออ ที่มีแขกมาเงิน
โอเคแล้ว มาเด้อกินแกงหน่อไม้
ขึ้นมาป้อนที่เทิงที่แล้ว
เด้เละเร็ว
ไปนั่งลง
เออนี่ไม่ละ
แบ่งกันเขาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อมากินข้าวนำกัน
มือล้มแล้วก็ล้ม เอามาเพชรเลยเด้อเฮ้ยบ่เพชร
มาเด้อมาเด้อซุ่มเก่งนะไม้
โอ้ผู้น่าอะไรมาตื่มอีกสองคนก็เป็นผู้หญิงอีกคือเก่าเนาะ แม่บ้านเฮานี่
มีแต่ผู้ชายมีแต่ผู้หญิงหมดเลย
มาอีกสองคนกับผู้หญิงคือเก่า
เอออีลานั่งอย่างนี้
เออหาหมองนั่งเลย
ต้มไข่นี่โอ้ยลูกก็ตกปองแต่ว่า
ได้ก้น บ่คักได้บ่คัก
หาบอลเสียนเองเด้อเสียนเอาเองเด้อ
ทางหลังหลังทางระวังตกก้นนะ
ลาบไก่ดิมามี
ไปเอาอย่างแม่ยังบอก ไปเอานี่นะนี่ถุงนี่
เดี๋ยวนี่ร้อยนี่ นี่นี่มานั่ง
เออนั่งข้าง
นี่นั่งมาไหมมา
เด้อแม่ตุกไป
แกงหน่อไม้
อืม
ลาบแปะ